ลาวและไทยไม่เคยทิ้งกันจริงๆครับ เหตุการณ์ที่น่าประทับใจและน่าตื่นเต้นมากๆนะครับ กับหน่วยกู้ภัยทั้งไทยและลาวครับ ช่วยผู้ตกน้ำตรงกลางแม่น้ำโขงตรงหาดดอนจันทร์ครับ สบายดี สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ผมได้รับการติดต่อมานะครับ จากหัวหน้าหน่วยกู้ภัยของสปปลาวนะครับ ได้เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจนะครับ ว่าทั้งสองประเทศเนี่ย
เริ่มตรง ข้างในเริ่มดำแจ็คพร้อมใส่แมสทุกคนใส่แมส ทุกคนคาดเมาส์ พร้อม ตัวนอกเริ่มตีออกไปก่อนด้านบนตีออกไปข้างนอกข้างล่างอย่าเพิ่ง ลากออกไปไอไอชูชีพลากช่วยหน่อย แจ็คยืดออกไปอีกยืดออกไปอีก
ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทั้งสองลุ่มแม่น้ำโขงฮะ ส่งกำลังใจไปตรงกลางแม่น้ำโขงครับ ตรงนั้นเหตุเกิดกันตรงที่หาดดอนจันตรงฝั่งสปปลาวนะครับ นั่นคือตรงข้ามกับศรีเชียงใหม่ตรงจังหวัดหนองคายครับ
เอิร์ธรับเอิร์ธรับเขาหน่อย
มีชาวบ้านทางฝั่งของคนลาวนะครับสองคนได้ทำการหาปลาอยู่ตรงลุ่มน้ำโขงนั่นแหละครับ ขณะเดียวกันเนี่ยทางหน่วยกู้ภัยประจักษ์นะครับของทางฝั่งไทยเนี่ยแหละครับ ก็ได้มีการส่องกล้องทางไกลอะฮะด้วยมีการลักษณะของการลาดตระเวนช่วยกันดูแลลุ่มน้ำโขงนะครับเผอิญว่าทางฝั่งไทยเนี่ยก็ได้ส่องกล้องพบเห็นผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับ นั่นคือชาวลาวที่กำลังหาปลาอยู่ครับ ได้ตกน้ำแต่ว่าตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ที่ลึกนะครับก็เลยได้ทำการ สื่อสารกันระหว่างหน่วยกู้ภัยด้วยกันครับ คือทางด้านหน่วยกู้ภัยเนี่ยเขาจะเป็นสมาคมนะฮะ แล้วก็ได้ติดต่อกัน นั่นก็คือว่าทางฝั่งของเราเองเนี่ยก็พอได้รับรู้แล้วเรื่องราวแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าไปช่วย แต่เผอิญว่าณตรงนั้นน่ะเราก็คงจะทราบดีกันว่ามันจะเป็นลักษณะของ ตรวจคนเข้าเมืองเป็นลาดตระเวนของทางด้านลุ่มน้ำนะฮะทั้งทั้งสองฝั่ง ทางไทยเองก็จะมีตำรวจนปขนะครับ ทางฝั่งลาวเองก็จะเป็นทหาร เพราะฉะนั้นก็จะทำการที่จะกลัวๆกันว่าจะทำยังไงดี
สบายดีสบายดีสบายดี
สิเข้าไปค้นหานี่สิให้อนุญาตให้ไปฮอดไสจังซี่นะย่านย่านมีปัญหาเนาะ แต่พวกพวกเขาทั้งไทยนี่ที่ก็ซอยเหลือเต็มที่ครับ
ได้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 เนาะเขาจะประสานทางนี้เขาเฮ็ดเรียกนะบนหน้าน้ำได้เบิดเลยเนาะประสานกับทางกันคนนี้คือปราบเคยไปซอยแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวประสานทางนี้ให้บ่ต้องเป็นห่วงเนาะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงนะ
ครับ ครับเพราะว่า บอกไงว่าทางทหารเพิ่นก็อยากซอย แต่วันนี้เพิ่นก็ย่านเหือมาล่ะเดี๋ยวสิมีปัญหาระหว่างประเทศ เดี๋ยวสิว่า ทหารเข้ามา
โดย
หน้าน้ำฟังฟังลาวสินะครับ แต่จริงๆแล้วนี่ คือพวกผมนี่วัตถุประสงค์พวกผมนี่คืออยากซอยเต็มที่ซอยจนพ่อพุ่นล่ะ
แม่นแม่นแม่น
ค่อยเซา
แม่นแม่น
เพราะว่าทางพวกผมมันมีเหือมีทีมประดาน้ำมีอย่างครบจังซี่นะครับ
แม่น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 โดยโดย
อันนี้ว่าของของ
พี่เขานี่เขามามากี่ชุดมากี่ชุด
คือคือทีมทีมของฟังฟังไอ้สปปลาวเขานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะลิสต์รายชื่อ
อันนี้ว่า
บ่ครับสิได้แบ่งแบ่งหน้างานกันเนาะ
เออ
อาณา
เพราะว่าทีมทีมของอ่า
ช่วงนี้ก็คือที่ว่าอันมอบให้ทางอาณาฟังเพื่อนบ้านนี่ลงก่อน
อ้าวลง
ว่านะครับนี่ก็มอบ
ลงนี่หมายถึงว่า ตรงไหนบ้าง
อาณาตามตามที่ว่าเมื่อวานนี้ปามเห็นว่าครับว่าเห็นว่าจมบ่ได้กับปตามวิชาการเพิ่นเลยแหละว่าเช็คลง
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการที่เหตุการณ์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจครับนั่นก็คือว่า ทางฝั่งของนปขเองก็ได้ทำการช่วยเหลือแล้วทางฝั่งของลาวเองที่เป็นทหารของทางฝั่งลาวเองเนี่ยก็ร่วมกันอนุมัติเพื่อให้ทีมทั้งสองทีมเนี่ยได้เข้าไปช่วยนะฮะแล้วก็ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือทั้งสองฝั่งลุ่มน้ำโขงทั้งฝั่งลาวกันเองก็ดีฝั่งไทยกันเองก็ดีก็ส่งกำลังใจกันที่ตรงกลางน้ำนั่นแหละที่ทำให้หน่วยกู้ภัยทั้งหลายแหล่เนี่ยช่วยกันดำน้ำแม้เขาจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็นชาวบ้านก็แล้วแต่ชีวิตเนี่ยสำคัญที่สุดครับ เหตุการณ์นี้ก็ดำเนินไปนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่สิบแปด วันแรกทำการหากัน นะฮะจนกระทั่งณวันแรกเนี่ยก็ เกิดการล้มเหลวนะฮะก็เพราะว่าการหากันไม่เจอน้ำก็ค่อนข้างแรงนะฮะ ก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ภารกิจนี้ก็ดำเนินต่อนะฮะนั่นคือวันที่สิบเก้านะอีกครั้งหนึ่งนะฮะนั่นก็คือมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ เราก็คงจะต้องขอแสดงความเสียใจละกันมันคือการสูญเสียนะฮะเพราะว่าทางหัวหน้าหน่วยกู้ภัยของสปป.ลาวเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันนะว่าถึงเหตุการณ์เนี่ยจะไม่สำเร็จแต่พวกเราก็พยายามกันเต็มที่นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยจริงๆเลยกับหน่วยกู้ภัยนะเดี๋ยวผมมีเสียงของหัวหน้าหน่วยกู้ภัยนะครับท่าน ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอ่ยชื่อท่านได้ไหมนะฮะเออผมไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะครับก็เรายังไม่ได้รับอนุญาตในการเอ่ยชื่อท่านนะฮะก็เลยกลัวเหลือเกินว่าจะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องสมาคมหรือหน่วยกู้ภัยหรือทางด้านทางการหรือเปล่านะผมก็เลยละเอาไว้แล้วกันนะฮะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ส่งเรื่องราวอันนี้ขึ้นมาแล้วหัวหน้าของหน่วยกู้ภัยสปป.ลาวเนี่ยได้ออกมาขอบคุณทางด้านทหารตำรวจทางฝั่งไทยและหน่วยกู้ภัยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปเสียงให้ฟังนิดๆนะครับก่อนอื่นผมขอเอ่ยชื่อแต่ละหน่วยงานก่อนละกันขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะครับนั่นคือหน่วยกู้ภัยประจักษ์จังหวัดหนองคายครับ หน่วยกู้ภัยสว่างคงคาของจังหวัดหนองคายเหมือนกันหน่วยกู้ภัยสว่างเมธาของจังหวัดอุดรธานีครับ หน่วยกู้ภัยส่งเสริมธรรมจังหวัดอุดรธานีครับหน่วยกู้ภัย วี อาร์ บ้านคุงจังหวัดอุดรธานีครับ หน่วยกู้ภัยหนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดหนองคายครับ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยปคเขตสิบสี่ครับนปขไทยแลนด์ครับทหารชายแดนสปป.ลาวครับแล้วก็หน่วยกู้ภัยช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสสปป.ลาวครับ อันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านเลยนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ที่ผมได้เห็นคลิปแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเป็น ถ้าอยู่ตรงนั้นคงขนลุกอ่ะมันคือ มันคือมันเป็น แรงใจจริงๆเนาะมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความสามารถมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าตำรวจหรือทหารหรือว่าเป็นนักประดาน้ำนะที่เก่งๆมากๆแต่มันคือใจล้วนๆเลยอ่ะไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะชีวิตสำคัญที่สุดนะฮะเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นภาพที่แบบหาดูได้ยากนะแล้วก็เป็นภาพที่น่าประทับใจของลุ่มน้ำโขงของเรานะที่เราลาวและไทยไม่เคยทิ้งกันเลย
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຂ້ອຍເປັນຫົວໜ້າໜ່ວຍງານ ໜ່ວຍກູ້ໄພຈາກ ສປປ ລາວ ກ່ຽວກັບການຮ່ວມມືລະຫວ່າງໜ່ວຍກູ້ໄພຂອງປະເທດໄທກັບປະເທດລາວ ທຳງານຮ່ວມກັນໃນການຄົ້ນหาผู้สูญหายหรือจมน้ำที่น้ำโขงอยู่ตรงที่แถวศรีเชียงใหม่ตรงกันข้ามกับหาดดอนจันทร์ของ สปป ลาว ช่วยให้ทาง ไทยลาว together นี่ออกข่าวเพื่อเป็นภารกิจในการร่วมมือระหว่างหน่วยกู้ภัย สปป ลาว และหน่วยกู้ภัยแห่งประเทศไทยที่ร่วมกันทำงาน ทางการไทยเนาะเป็นทหาร นปข ซึ่งที่ทางคนลาวเคยย้านๆกันที่เห็นเรือลาดตระเวนของอัน นปขลาดตระเวน อ่า ประชาชนลาวจะย้านๆเนาะ ฉะนั้นว่าในมื้อนี้เนาะ ไทย ประเทศไทยได้ส่ง นปข มาช่วยเหลือคนลาว มาช่วยทางทหารลาว ในการกู้ศพผู้ ผู้จมน้ำผู้เสียชีวิตในหน้าน้ำเนาะ ตอนนี้ถึงภารกิจบ่สำเร็จแต่ว่า อันน่ะทีมงานทั้งลาวและไทยก็ยังช่วยสืบต่อในเรื่องการ กู้ภัยทางหน้าน้ำ ขอบใจหลายๆ
และเหตุการณ์นี้ทำให้ผมย้อนนึกถึงเหตุ สิบสาม หมูป่า จำกันได้ไหมครับ ว่าน้องๆ สิบสาม คนที่ไปเล่นบอลกันแล้วก็เข้าไปเล่นในถ้ำอะฮะแล้วเขาก็ออกมาไม่ได้แล้วน้ำมันก็ขึ้นมันก็เลยทำให้เขาติดอยู่ในนั้นอ่ะเป็นเวลานานมากๆเลย นะฮะแล้วก็ ดังไปทั่วโลกแล้วทุกคนก็พยายามจะช่วยกันที่อุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะที่จังหวัดเชียงรายครับณเหตุการณ์นั้นก็เป็นการประสานกันนะฮะระหว่างหน่วยกู้ภัยเหมือนกันและประเทศแรกที่เข้ามาถึงและช่วยเหลือก่อนนั่นคือสปป.ลาวครับสปป.ลาวเดินทางเข้ามาถึงเป็นประเทศแรกเลยครับแล้วก็ส่งคนเข้ามานะฮะแล้วก็ช่วยเหลือนั่นคือสิ่งที่เรายังจำได้ถึงความประทับใจของไทยและลาวนะและเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งแบบ เป็นอีกหนึ่งความประทับใจครับที่ลาวและไทยใครจะเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่เรามักจะเข้าไปทุ่มสุดตัวเพื่อช่วยเหลือกันนะเรามักจะยื่นมือกันเป็นประเทศแรกๆเลยครับที่เราช่วยเหลือกันก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าหน่วยกู้ภัยของสปป.ลาวนะครับที่ส่งเรื่องราวนี้มานะฮะแล้วทำให้เรารับรู้เหตุการณ์แล้วก็รู้สึกถึงจะเป็นการสูญเสียของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุของทั้งชาวบ้านที่ไปหาปลาสองคนนั้นนะครับ แต่มันได้ถูกสะท้อนภาพอะไรบางอย่างออกมาว่า ไทยและลาวเนี่ย ไม่เคยทิ้งกันจริงๆไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครไม่ว่าเขาจะอยู่ฝั่งไหนแต่ถ้าเกิดใครเดือดร้อน เราก็ทนไม่ได้ที่จะเกิดการสูญเสีย
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง ไทยลาว Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ผมขอส่งกำลังใจไปกับทุกท่านด้วยนะครับขอให้ภารกิจนั้นสำเร็จครับ
ชัดชะดาชัดชา ไทยลาว together.